หลายคนคงรู้จักสเต็มเซลล์หรือที่เรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิด ที่จะพบในทุกส่วนของร่างกาย สเต็มเซลล์จะเป็นเซลล์มีความสมบูรณ์สูงสุดในวัยเยาว์และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำหน้าที่ต่อต้านและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แต่เมื่ออายุของคุณมากขึ้น สเต็มเซลล์ก็จะเสื่อมและหมดสภาพในการทำหน้าที่ต่อต้านและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ จึงทำให้ร่างกายเริ่มชรา โดยสังเกตได้ง่ายๆ จากผิวพรรณที่เริ่มมีริ้วรอย หย่อนคล้อย และหยาบกร้านตามอายุที่สูงขึ้น แต่ต่อไปนี้ปัญหาเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องง่าย ด้วยนวัตกรรมใหม่จาก Doctor Care Cell Repair ที่มีส่วนผสมของ Stem Cell Activator ทำหน้าที่เข้าไปกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิด ให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมอีกครั้ง และซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ โดยจะเห็นผลได้ชัดในการทำให้เซลล์ผิวหนังมีความนุ่มนวลและมีชีวิตชีวาเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง Doctor Care Cell Repair เป็นการฟื้นฟูและบำรุงเซลล์อย่างแท้จริง มิใช่เป็นการบำรุงรักษาผิวหนังจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แบบครีมบำรุงผิวทั่วๆไป แต่เป็นการดูแลผิวหน้าในระดับเซลล์ต้นกำเนิด ดังนั้น Doctor Care Cell Repair จึงลดความเหี่ยวย่นของผิวหนัง พร้อมทั้งฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาผิวหน้าได้อย่างรวดเร็ว และคงทนถาวร เหมือนผิวย้อนกลับไปในวัยเด็กได้อย่างแท้จริง คุณพร้อมบอกลาผิวหย่อนคล้อยกันแล้วหรือยัง กับ Doctor Care Cell Repair เซตประกอบไปด้วย หนึ่ง Doctor Care Cell Repair Program แปด สัปดาห์ ราคา สามพันแปดร้อย บาท สอง Doctor Care Cell Repair Lifting Serum ราคา สามพันสองร้อย บาท สาม Doctor Care Cell Repair Cream ราคา สองพันสี่ร้อย บาท รวมทั้งเซตนี้ปกติราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่พิเศษที่ U-Shopping ที วี ที่นี่ที่เดียวเราลดเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และจำกัดเพียง สามสิบ สายแรกเท่านั้น รีบโทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม ย้ำ ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม เลือกสิ่งที่ใช่ ชอบสิ่งที่ชัวร์ เลือก U-Shopping ที วี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ U-Shopping ที วี เลือกสิ่งที่ใช่
ชอบสิ่งที่ชัวร์เลือก U Shopping ทีวี
เลือก U Shopping ทีว
วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ
ี
น้ำหวานกับกนิษฐาน้องอ้อย
และกีตาร์สรุตาภูวงศ์ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยบนใบหน้า
ค่ะ
มีตีนกา มีแผนที่บนประเทศไทยบนใบหน้านี่แหละ
โอ้
เรียกง่ายๆเลยนะคะ
รอยรอยลึกนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มอายุตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบ ขึ้นไปบางคนก็มีแล้วนะด้วยเอฟเฟกต์บนใบหน้าของเราไม่ว่าจะยิ้มเยอะ
ค่ะ อืม
หรือว่านี่จ้องโทรศัพท์ทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ เออ
คิ้วขมวดไปโดยที่ไม่รู้ตัว รู้ไหมคะว่าริ้วรอยจะถามหา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะ
แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ติดตามรายชมของเราค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่เรียกว่านำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยค่ะน้ำหวานนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยบินไปที่เกาหลีนะคะคุณจะซื้อในราคาที่เรียกได้ว่าเป็นหลักหมื่นเลยนะ
ค่ะ
หลายหมื่นมากเลยทีเดียว
อยากจะบอกว่าขอท้าให้คุณผู้ชมนะคะ ไป search ดูเลยนะคะกับเซตนี้เลยค่ะ
ค่ะ
Doctor Care Cell Repair นะคะ เป็นสเต็มเซลล์ทั้งเซตเลยนะคะต้องบอกเลยคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ และต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเราจัดโปรแกรมสุดพิเศษนะคะ ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้มีผิวหน้าอ่อนเยาว์กันทุกคนเลยนะคะซึ่งเซตของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูเลยนะคะมาครบเซตเลยค่ะ
ค่ะ อ่า นี่
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรแกรม
ใช่
แปด สัปดาห์ และรวมไปถึงนะคะ
ค่ะ
Living Serum และยังจะมีตัวครีมอีกด้วยนะคะทั้งหมดอย่างที่บอกไปเนี่ยเป็นเซตสเต็มเซลล์นะคะ
ค่ะ
ที่จะคืนความอ่อนเยาว์ให้กับบนใบหน้าของคุณสำหรับราคาเซตนี้เนี่ยจะอยู่ที่
ใช่
เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
U-Shopping ที วี ของเราให้คุณแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะ
ใช่แล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าแค่
ค่ะ
สามสิบ สายแรกเท่านั้น คุณผู้ชมคะอย่าพลาดแม้แต่นาทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเลยนะคะว่า
ค่ะ อา
ผลิตภัณฑ์ของของเราเนี่ยจะมีตัวไหนที่ช่วยฟื้นฟูอะไรยังไงบ้างอ่า
ค่ะก่อนอื่นต้องถามคุณผู้ชมกับน้ำหวานก่อนเลยนะว่านะคะ
ค่ะ
กลัวไหมริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ย
อ
ก๋ลัวไหมคะ?
อ ต้องบอกเลยนะคะว่ากลัวมาก อย่างบางทีเนี่ยแบบส่องกระจกไปบางทีแบบว่า
เออ ค่ะ
เอ๊ะ ตายแล้วริ้วรอยมาจากไหน
เริ่มมาใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุจากริ้วรอยเนี่ยนอกจากปัญหาของเรื่องอายุแล้วคุณผู้ชมคะยังมี่ปัจจัยอื่นๆด้วย
ใช่ไหม ค่ะ ใช
อย่างเช่นนะคะ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่แต่งหน้าบ่อยๆแล้วใช้สำลีในการเช็ดหน้าถูหน้าแรงๆ
อา
หรือแม้แต่บางคนค่ะแสดงอารมณ์บนใบหน้าบ่อย
อ๋อ ใช
อย่างดารานักแสดงอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าเราเนี่ยยิ้มบ่อยเศร้าบ่อยก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้ด้วย
่ จริงๆแล้วบางที ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอย ถ้าจะรักษาให้ตรงจุดจริงๆ ต้องใช้เซลล์รักษาเซลล์ กีตาร์ค่ะน้องหวานรู้สึกว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทราบสรรพคุณแล้วล่ะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะต้องดูแลยังไงบ้างใช้ยังไงแล้วจะช่วยอะไรบ้าง
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ Doctor Care ของเราในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะคะ จะเป็นโปรแกรมค่ะที่มีชื่อว่า Doctor Care Cell Repair Program แปด Week นั่นเองนะคะ
อา
ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ตัวด้วยกันนะคะ
ใช่แล้
อ่าคุณผู้ชมคะเรามาที่ตัวแรกกันเลยกับ
ว
Doctor Care ของเราในวันนี้
ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่า แปด วีคหรือว่า แปด สัปดาห์ คุณผู้ชมจะลืมไปเลยว่าหน้าคุณผู้ชมเคยมีริ้วรอยร่องลึกอยู่บนใบหน้า
ค่ะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าน้ำหวานเอาปากกาที่ไหนมาตั้งหรือเปล่า
และที่สำคัญพกพาง่ายสะดวกด้วยดูเลยนะคะคุณผู้ชม
เออนะคะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูปกติแล้วเนี่ย
<chuckles> แพ็กกิ้งสวยงามมากคุณผู้ชมขานะ
ใช่แล้วปกติสเต็มเซลล์เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าจะเก็บอยู่ในอุณหภูมิที่จะต้องพอเหมาะ
ค่ะ
และต้องใช้ให้หมดภายใน หนึ่ง สัปดาห์หรือว่าเจ็ดวันนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะนี่เลยนะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าของโปรแกรม
ใช่
แปด สัปดาห์นั่นเองค่ะ
ใช
เมื่อถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้หมดหลอดแล้วนะคะ
่ อ่า
ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำมาเติมได้เลยค่ะ น้ำหวานคะ
ใช่แล้วและนี่เรามีตัวตัวแถมเป็นแบบว่าตัวกันพลาดไปให้ด้วย
อา ค่ะ อาลองเปิดดูเลย
นะคะตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมใช้ง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพียงแค่นี้เลยค่ะ จิ้มบีบออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมจะไม่ทำให้สเต็มเซลล์ที่คุณผู้ชมยังไม่ได้ใช้ที่อยู่ภายในหลอดนี้เสียหายไปเลยนะคะ
ค่ะ
บีบออกมาค่ะจะเป็นเนื้อครีม คุณผู้ชมนะคะ ทาตรงริ้วรอยร่องลึกที่เกิดปัญหาเลย ไม่ว่าจะเป็นรอยร่องแก้มถีบไปเลยค่ะหนาๆเข้มๆไปเลยค่ะ ตรงไหนที่เป็นรอยเฉพาะจุดนะคะ ตัวนี้จะช่วยเลย ใต้ตาเอ่ยตีนกาเอ่ยหรือว่าจะเป็นข้างบนหน้าผาก
อืม ร่องลึกบนหน้าผากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เน้นๆย้ำๆไปเลยบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูได้
ค่ะ
สัปดาห์แรกเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวสเต็มเซลล์ของพืช
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็เป็นเซลล์รักษาเซลล์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
และทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ครั้งเดียวจบเลยนะคะ เอาอยู่แน่นอน แกะออกมาตรงตูดค่ะ
อา แล้วก็เปลี่ยนเสียนะคะ
นะ ถอดออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเต็มเซลล์ของเรานะคะ จะมีตัวเนื้อครีมอยู่ที่เข้มข้น
อืม ค่ะ
ตัวนี้แค่เปลี่ยนใส่เข้าไป
เรียบร้อยแล้ว
เหมือนเดิมนะคะ
อุ๊ยใช้ง่ายเนาะ
ปิด
เรียบร้อยเลย
แค่นี้เองนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อา นอกจากที่จะมีโปรแกรม แปด สัปดาห์แล้วนะคะ ตัวต่อไปก็คือสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือเป็นตัว
ค่ะ
Living Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลย Living Serum ของเราตัวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของ สเต็มเซลล์ เหมือนกันนะคะ
อีกแล้ว
ที่มาจากพืชค่ะ ซึ่งตัวนี้นะขอบอกเลยว่าเป็นเซรั่มที่เข้มข้นสูงมากค่ะน้ำหวานคะแล้วก็ประสิทธิภาพเขานี่นะจะช่วยในการยกกระชับผิวหน้าที่หย่อนคล้อยไง
ค่ะ นะ ใช่ไหม
บางคนนี่นะคะริ้วรอยอย่างเดียวไม่พอนะตรงน้องหนงน้องเหนียงตรงนี้หย่อนคล้อยหมดเลย
ค่ะ ใช่นะคะ ก็ยกขึ้นไปตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ใช้ได้ตั้งแต่วัย ยี่สิบบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่เริ่มมีริ้วรอย
อืม
วัยไหนก็มีกันได้ทั้งหมดละค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้เอฟเฟกต์บนใบหน้าเยอะนะคะ หรือว่าเกิดอาการเครียด
ค่ะ
นะ หรือว่าจะเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นกรรมพันธุ์ก็ว่าไปนะคะ
อาถูกต้อง
ตรงนี้ช่วยได้นะคะ
ค่ะและนอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับบนใบหน้าของเราด้วยสำหรับใครที่หน้าแห้งนะ
ค่ะ อ่า
ตัวนี้จะไปช่วยเรียกได้ว่า
อ่า
ช ชุ่มชื้นบนใบหน้าให้กับเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ และตัวนี้เลยนะคะจะเป็น Doctor Care Cell Repair Cream นะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยค่ะว่า
ค่ะ
เข้มข้นจนรู้สึกได้ว่าคุณผู้ชมคะไม่อยากจะโม้จริงๆนะคะและ
อืม ค่ะ เอออุ๊ยเข้มข้นจริง ๆ นะ
และที่สำคัญนะคะ ใช้เพียงแค่นิดเดียวเนี่ยทั่วใบหน้าเลยค่ะ จะช่วยบำรุงยกกระชับผิวที่หย่อนคล้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นจุดด่างดำจุดกระ นะ ตรงนี้ช่วยคุณผู้ชมได้ทั้งหมดเลย
อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาบนริ้วรอยบนใบหน้ามีรอยย่นมีตีนกา
ค่ะ
มีร่องลึกบนหน้าผากนะคะ Doctor Care ของเราในวันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรแกรมสุดพิเศษวันนี้สามตัวที่เรานำมาฝากด้วยกันขอบอกว่าราคานี้สุดคุ้มจริงๆเลยละค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
เซตนี้นะคะกับ Doctor Care ที่เรานำมาฝากในวันนี้มีด้วยกันอยู่สามตัวด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ตัวแรกนะคะเป็นโปรแกรมแปดสัปดาห์ราคา สามพันแปดร้อย บาทอีกหนึ่งตัวค่ะเป็น Doctor Care Cell Repair Lifting Serum สามพันสองร้อย บาทและตัวสุดท้ายอันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะกับ Doctor Care Cell Repair Cream สองพันสี่ร้อย บาทรวมทั้งหมดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทแต่ว่าวันนี้ค่ะ U-Shopping ของเราไม่ขายนะคะเราขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะสามสิบสายแรกเท่านั้นค่ะ
สามสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะแล้วโทรมาที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สามแต่ว่าสำหรับช่วงหน้าคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเพราะว่าเรามีนักแสดงสุดสวยค่ะที่ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเธอคนนี้นี่นะน้ำหวานอยู่วงการมายาวนานมากแต่ว่าความสวยของเธอนี่ยังสวยสะพรั่งอยู่เลยนะสวยมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้ค่ะจะมาเล่าถึงประสบการณ์การใช้
อะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว อ่า เขาจะมาแนะนำ ใช่
Doctor Care ในวันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
หลายคนคงรู้จักสเต็มเซลล์หรือที่เรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิดที่จะพบในทุกส่วนของร่างกายสเต็มเซลล์จะเป็นเซลล์มีความสมบูรณ์สูงสุดในวัยเยาว์และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำหน้าที่ต่อต้านและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายแต่เมื่ออายุของคุณมากขึ้นสเต็มเซลล์ก็จะเสื่อมและหมดสภาพในการทำหน้าที่ต่อต้านและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจึงทำให้ร่างกายเริ่มชราโดยสังเกตได้ง่ายๆจากผิวพรรณที่เริ่มมีริ้วรอยหย่อนคล้อยและหยาบกร้านตามอายุที่สูงขึ้น แต่ต่อไปนี้ปัญหาเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องง่ายด้วยนวัตกรรมใหม่จาก Doctor Care Cell Repair ที่มีส่วนผสมของ Stem Cell Activator ทำหน้าที่เข้าไปกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมอีกครั้งและซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอโดยจะเห็นผลได้ชัดในการทำให้เซลล์ผิวหนังมีความนุ่มนวลและมีชีวิตชีวาเหมือนย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง Doctor Care Cell Repair เป็นการฟื้นฟูและบำรุงเซลล์อย่างแท้จริงมิใช่เป็นการบำรุงรักษาผิวหนังจากภายนอกเพียงอย่างเดียวแบบครีมบำรุงผิวทั่วๆไปแต่เป็นการดูแลผิวหน้าในระดับเซลล์ต้นกำเนิดดังนั้น Doctor Care Cell Repair จึงลดความเหี่ยวย่นของผิวหนังพร้อมทั้งฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาผิวหน้าได้อย่างรวดเร็วและคงทนถาวรเหมือนผิวย้อนกลับไปในวัยเด็กได้อย่างแท้จริงคุณพร้อมบอกลาผิวหย่อนคล้อยกันแล้วหรือยัง กับ Doctor Care Cell Repair เซตประกอบไปด้วย หนึ่ง Doctor Care Cell Repair Program แปด สัปดาห์ ราคา สามพันแปดร้อย บาท สอง Doctor Care Cell Repair Lifting Serum ราคา สามพันสองร้อย บาท สาม Doctor Care Cell Repair Cream ราคา สองพันสี่ร้อย บาท รวมทั้งเซตนี้ปกติราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่พิเศษที่ U-Shopping TV ที่นี่ที่เดียวเราลดเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และจำกัดเพียง สามสิบ สายแรกเท่านั้น รีบโทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม ย้ำ ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม เลือกสิ่งที่ใช่ ชอบสิ่งที่ชัวร์ เลือก U-Shopping TV
ว้าวคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ
ว้าวค่ะ
สุดพิเศษมากๆ บอกลาริ้วรอยไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาววัย ยี่สิบ บวก หรือว่า สามสิบ บวก บอกเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้เอาอยู่เลยค่ะ ลดไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะกีตาร์
ใช่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณจะได้ไปในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งชุดนี้ประกอบด้วยอะไร คุณผู้ชมนะคะจะได้ค่ะโปร Doctor Care Cell Repair ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ โปรแกรมนะคะทั้งหมด แปด สัปดาห์ ในราคา สามพันแปดร้อย บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังจะมี
อืม
Doctor Care Cell Repair Lifting Serum อีก สามพันสองร้อย บาทและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ว้าว
ยังจะมี Doctor Care Cell Repair Cream อีก สองพันสี่ร้อย บาท รวมมูลค่านี้นะคะ
รวมทั้งหมด
เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ
แต่
U Shopping ของเราไม่ขายนะคะ เราให้คุณเพียง
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชมค่ะลดไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเราให้เพียงแค่
ว้าว
สามสิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ โทรหาเราตอนนี้เลยค่ะ ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม ย้ำอีกครั้งค่ะ ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม
และสำหรับช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าเราจะมีนะคะแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะเธอเป็นนักแสดงนะคะที่อยู่ในวงการมานานมากแต่ว่ายังคงความสวยมากนะคุณผู้ชมคะเธอคงความสวยได้อย่างไรนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่
ถึงได้สวยได้ขนาดนี้เอาเป็นว่าไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ
อ่า
ขอต้อนรับนะคะ คุณต้อมณหทัยพิจิตตาค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ต้
พี่
สวัสดีค่
อม
ต้อม
เดี๋ยวขอกีตาร์กลับบ้านก่อนได้ไหมคะ
ะ อ้าจะรีบไปไหนคะ
ต้องบอกเลย
ไม่ต้องไปค่ะ
เจอพี่ต้อมไปเราไม่กล้าเลยค่ะ
อยู่คุยกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าพี่ต้อมเนี่ยดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะกีตาร์เนี่ยติดตามผลงานแล้วก็เห็นพี่ต้อมมาตั้งแต่เด็กเลยแต่ว่าผ่านไปจนมาถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าพี่ต้อมเนี่ยยังคงความสวย
ใช่ไหม ค่ะ และที่สำคัญมองใกล้ๆแบบนี้ริ้วรอยไม่มีจนเรารู้สึกอายแล้วนะคะตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะพี่ต้อมมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
อ่า
ค่ะ
คะ
ก็คือพี่เนี่ยจะเน้นตัวบำรุงมากนะคะบำรุงคือพี่จะไม่แบบว่าไม่ไปโบไม่ไปอะไรอย่างที่เขานิยมกันตอนนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ร้อยหมงร้อยไหมอะไรพี่ไม่เอาเลย
เคยคิดจะไปทำบ้างไหมคะ
ไม่จริง ๆ แล้วเนี่ยเคยมีคนติดต่อเลยนะติดต่อ
อือหือ
อืม
ไปเป็นพรีเซนเตอร์พูดจริง
ค่ะ
ๆ เพื่อที่จะแบบไปโบท็อกให้เราอะไรเงี้ยแต่พี่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาพี่รู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยคือเราดูแลที่ต้นเหตุดีกว่าใช่ไหมเราอยู่ในวงการและยิ่งพี่เป็นนักแสดงเนี่ย
อืม
คือถ้าเราไปโบเนี่ยพี่รู้สึกว่าใครที่ไปโบท็อกมาที่เห็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันเนี่ย
ค่ะ อือหือ
หน้ามันจะตายอ่ะมันจะเป็นแบบหน้าแข็งอ่ะ
อืม ยิ้มไม่ค่อย
ใช
จะเล่น
ได้ด้ว่ยนะ
จะเล่น acting ไม่ได้จะเล่นแบบจะเล่นคือทั้งเรื่องก็อารมณ์เดียว
ค่ะ อ่า
ค่ะ
จะเสียใจจะเศร้าจะอะไรนางก็อารมณ์เดียวตลอด
ฮะ หน้ามันจะแข็งใช่ไหมคะพี่
อืม
ถูกต้องแล้วเราอยู่ในอาชีพนี้เพราะฉะนั้น
ต้อม
ค่ะ
ตรงนี้มันน่าจะเป็นอันตรายและบางท่านเนี่ยไปโบปั๊บเนี่ยเห็นเลยว่าคือตาไม่เท่ากันตาตกหรือว่าบางคนไปร้อยไหมมีเพื่อนอยู่คนไปร้อยไหมก็วันดีคืนดีหัวเราะขึ้นมาไหมขาดไหมหลุดคือ
อื ม ว้า
จริงเห
ข้างหนึ่ง
ย
รอพี่ต้อม
จริงมันน่ากลัวมันมีผลข้างเคียงมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจที่
ตายแล้ว
ใช่ไหม
จะไปฉีดไปร้อยไหมไปฟิลเลอร์ไปศัลยกรรมอยากให้ดูแลที่ต้นเหตุ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ต้องมีปัญหาอะไรบนผิวหน้าอะไรบ้างหรือเปล่า?
อืม
เมื่อก่อนก็มีช่วงที่ถ่ายละครเยอะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
มีหน้าพังไปเหมือนกันหน้าก็เริ่มมีริ้วรอยเริ่มมีตีนกาเยอะช่วงก่อนนะ
อือหือ ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็หน้าก็เลยเหมือนเริ่มเหมือนจะเป็นฝ้าเริ่มแบบเพราะเราอยู่กับแดดอยู่กับไฟมากใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อา
ก็เริ่มแล้วแต่ตอนนั้นคือก็เป็นช่วงเครียดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีวะหรือว่าจะไปโบอย่างเขาดี
อือหือ ค่ะ
ก็บังเอิญว่าโชคดีว่ามาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อน
อืม
ค่ะ
ทีนี้เราก็ลองใช้
ค่ะ
พอใช้มาแล้วทุกๆวันที่เราใช้เนี่ยคือของเขาเนี่ยมันเป็นสเต็มเซลล์ต้องเรียกว่าคือสเต็มเซลล์คงจะพอพอเคยได้ยินกันใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พวกดารานักแสดงทั้งทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเนี่ยเขานิยมไปฉีดสเต็มเซลล์กัน
ค่ะ บางคนนี่บินไป
อืม
อ่า
ฉีดถึงเมืองนอกเลยนะ
ถูกต้องหลายท่านเลยนะคะ
ค่ะโอ๊ยแล้วถ้าเกิดว่าบินไปถึงเมืองนอก
ค่ะ
ใช่และ
นี่ราคานี่แพงเป็นหลายหมื่น
แพง
ใช
เลยนะแต่ว่าวัน่นี้ได้ไปแค่
มากแล้วก็
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอง
สเต็มเซลล์นี่มันมีสเต็มเซลล์
ใช่
ค่ะ
ทั้งทั้งจากจากจากสัตว์
จากจากสัตว์จากพืชหรือว่าจากคน
อ่ะก็คือจากแกะพูดตรงๆที่เขาไปทำกัน ถูกต้องเออสเต็มเซลล์จากแกะเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งราคาก็จะสูงมากใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพี่รู้สึกว่ามันน่าจะน่ากลัวนะการที่เรา
อือหือ
อืม
ไปเอาเซลล์ของสเต็มเซลล์ของสัตว์เนี่ยมาฉีดเข้าร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออ
วันดีคืนดีเราไม่ร้องแบบแอะเป็นแบบ
<laughs>
<laughs>
มันมันคง
ร้องเป็นแพะออกมา
มันน่ากลัวนะเราก็ไม่เอาคือให้ให้
อือหือ
ค่ะ
เอาอะไรแบบเป็นสัตว์มาเข้าตัวเราก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อือหือ
อือ ๆ ๆ
พี่ก็ไม่ดูแล้วก็โอ้ยตายไปฉีดกันได้ไงนะ
ค่ะ
ไม่กล้าเนาะ
แปดแสนคอร์สหนึ่งแต่ตัวเนี้ยเขาเป็นสเต็มเซลล์ที่สกัดมาจากพืชเพราะฉะนั้นโอกาสแพ้เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์อะ
ค่ะ อื
อืม
คือถ้าพี่ไม่แพ้เนี่ยในโลกนี้ไม่น่ามีใครแพ้แล้วอะ
ม ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วพอเป็นสเต็มเซลล์จากพืชเนี่ยตัวเนี้ยเขาวิจัยมาแล้วว่ามันเป็นสเต็มเซลล์ที่ใกล้เคียงกับสเต็มเซลล์ของมนุษย์มากที่สุด
อ๋อ
อื
เพราะฉะนั้นร่างกายเราจะ
ม
ค่ะ
สามารถรับสเต็มเซลล์ตัวนี้ได้ดีต้องบอกก่อนว่าทำไมคนเราเมื่ออายุมากขึ้นแล้วต้องใช้ตัวที่เป็นเซรั่มเป็นสเต็
ค่ะ
ค่ะ
มเซลล์เพราะว่าเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยร่างกายมันจะไม่ผลิตคอลลาเจนละ
โอ้อันนี้จริง
อื
คอลลา
ม
จริง
เจนมันจะไม่มีอิลาสตินมันจะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีทำให้เริ่มเกิดริ้วรอยร่องลึกต่างๆเริ่มมีแบบว่าใต้ตาเหี่ยวย่นนู่น
ค่ะ ค่ะ อือหือ
อาริ้วรอยมาแล้ว
นี่นั่นเนี่ยมันเริ่มเกิดริ้วรอยเมื่ออายุยี่สิบห้า
ค่ะ
หรือบางคนเดี๋ยวนี้ด้วยมลภาวะหลายอย่าง
อือหือ
ยี่สิบ ก็เริ่มมีริ้วรอยกันแล้ว
อือ
ค่ะ
เด็กๆสมัยเนี้ยนะซึ่งเราก็คือต้องดูแลที่ต้นเหตุไอ้สเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเข้าไปได้ลึกกว่าชั้นผิวหนังทั่วไปธรรมดามันเข้าไปถึงลึกถึงชั้นเขาเรียกว่าระดับชั้นของเซลล์อะ
หือ อือหือ อือหือ อือ
อ๋
เซลล์ใต้
หือ
อ
ผิวหนังก็จะเป็นแบบกำเนิดเหมือนกำเนิด
เซลล์ใหม่อือหือ
เซลล์ผิวใหม่ๆขึ้นมาให้เราทุกวันที่เราใช้อะเพราะพี่ใช้เองเนี่ยพี่รู้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ว่าพอตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยตอนเช้าเนี่ย คือตกใจหน้าตัวเองอ่ะคือมันใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นทุกวันอ่ะ
อือหือ
เห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
จนต้อง
พี่ต้อมแต่งหน้าไม่ได้รองพื้นด้วยนะ
ไม่ไม่มีรองพื้นไม่มีรองพื้น
และที่สำคัญพี่ต้อมบอกว่าถ้าว่างเนี่ย
ไม่มีการกลบไม่มีอะไรเลย
ใช่แบบ two way
จะล้าง หน้าให้ดู
ใช่ two way ธรรมดาปัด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 แค่นี้พอแล้ว
เออ ค่ะ
เพราะว่าถ้าล้างหน้าจริงๆจะเห็นว่ายังมีเลือดฝาดอยู่เลย ยังแบบว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผิวเด็กอ่ะมันได้ผิวเด็กในทุกๆวัน
อืม
ซึ่งเราก็แบบปลื้มมากอ่ะมีวันนึงตื่นมาตกใจหน้าตัวเองทำไมมันใสขนาดนี้เมื่อคืนนี้
อือหือ
อืม
เราก็โห Doctor Care เซรั่มสเต็มเซลล์เต็มหน้าพี่เวลาทาปั๊บนะพี่จะทาเสร็จแล้วพี่ก็จะใช้มือเนี่ยตบตบตบ
ค่ะ
อือหือ
เพื่อเป็นตัวผลัก
อืม
ผลัก
ค่ะ
ค่ะ
ผลักไอ้ไอ้ครีมตัวเนี้ยเข้าไปให้มันแบบเข้าไปได้ดีขึ้นนะนะแล้วพอ
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ตื่นมาก็หน้าใสมาก ก็หยิบกล้องขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
ถ่ายหน้าตัวเอง
ค่ะ
เซลฟี
หน้าสด
เซลฟี่
เลย
อ่าเซลฟี่หน้าสดยังไม่ทำ
สแกมด่วน
ค่ะ
อะไรเลยอยู่บนที่นอนเลยหน้าแบบ
อา
จะดูใน ไอ จี จะไปหาดูได้
ใช่ไหม
คือพี่จะบอกว่าหน้าสดตกใจหน้าแบบเด็กมากนี่ก็เพราะว่าเราใช้ตัวเนี้ย
ค่ะ
จริง ๆแล้วเนี่ยมันสมันส่งผลกับสภาพจิตใจเรา
บำรุงที่ต้นเหตุ
ใช
ด้วยนะ ถ้าเกิด
ใช
่
ว่าเราผิวหน้าเราดีเราแฮปปี
่
แต่จิตใจเราก็ดีตามด้วยนะ
มันก็จะช่วยขึ้นมา
ถูก
น
เออ
ต้องเอาหน้านี่มันเป็นเป็นด่านแรกของ
ะ อือ
ค่ะ
คนที่เจอเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้มันแบบว่าอย่างจริงจังอ่ะ
หือ ค่ะ อือหือ
อย่าเพิ่งรีบไปฉีดเพราะไอ้การไปฉีดเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนกับว่าคุณไปทำที่มันปลายเหตุอะแล้วผลข้างเคียงคุณอาจจะได้ผลข้างเคียงที่ออกมาคุณอาจจะแบบบางคนเขาบอกว่าไปฉีดฟิลเลอร์แล้วไปโดน
ค่ะ
อืม
เส้นเลือดด
โอ
อืม
้ตาย
ำแล้วก็ทำให้ตาบอดเลยอันตรายมากนะคะอยากให้
อันนี้คือ อืม
ค่ะ
แบบลองลองลองบำรุงที่ต้นเหตุดูนะคะแล้ว
ใช่แล้ว ใช่คุณผู้ชม
ค่ะ
เราจะใช่
ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆการศัลยกรรมทุกๆการจิ้มเข็มเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
มันมีผลข้างเคียงค่ะ
อืมค่ะ
วิธีการใช้พี่ต้อมใช้ยังไงบ้างคะถึงได้เห็นผลขนาดนี้
คือพี่พี่อยากจะใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ
ค่ะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ค่ะ
อ่ะตัวนี้ขั้นตอนแรกนะคะพี่จะใช้
เลยค่ะอา
ค่ะ
ตัวเซรั่มนี่นะคะอันดับแรกเลยล้างหน้าเสร็จนะคะจะใช้เซรั่มนี่นะคะแล้ว
อ๋อนี่เป็นเซรั่มเลย ค่ะ
ทาทั่วหน้า
ก็ใช่ทาทั่วหน้า
อา
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัว
อันนี้ตัวเซรั่มนะคะ
คือพี่ใช้ตามคนอื่นจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้ใช้คือ
ค่ะ
day กับ night มั้ง
ค่ะ
แต่พี่เนี่ยใช้ด้วยวัยที่เราสี่สิบหกแล้วเนี่ยเราก็ต้องบำรุงเข้มข้นมากกว่ามากกว่าคนที่วัยสักยี่สิบกว่าแต่ยี่สิบกว่าซื้อไปซื้อไปเนี่ยอาจจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะคะอย่างแล้วก็ตัวนี้ใช้เป็น
ค่ะ ค่ะ อือหือ อื ม
night ก็ได้เพราะตัวนี้มีความเข้มข้นสูงมากนะคะ
ค่ะ อือหือ
เนื้อครีมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เป็น day ใช้ตัวนี้เป็น night ได้แต่ของพี่เนี่ยใช้ควบคู่กันพอทาตัวนี้เสร็จพี่ก็ทาตัวนี้ต่อเลย
ค่ะ ใช่ อือหือ
นะคะแล้วก็ตบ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 เข้าไปทาทั่วเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ พี่ต้อมและตัวนี้เขาบอกว่าเด็ดมากเหมาะสำหรับใครที่เกิดปัญหาแล้ว
โอ้โหตัวนี้นะ ใช่มีริ้วรอยร่องลึกต่างๆแล้วนะคะตัวแปดวีคนี่นะคะใช้ในปริมาณที่นิดเดียวเท่านั้นไม่ต้อง
อื
ค่ะ
ไปใช้เยอะ
อา
ม
เลยเพราะว่าเขามีความเข้มข้นสูงมากนะ
ลองจิ้มลองจิ้มหน่อยค่ะ
ค่ะ
คะ
อา
เราใช้บริเวณที่ริ้วรอยร่องลึกต่างๆนะคะร่องแก้มหน้า
อือหือ
อืม
ผากแล้วก็ใต้ตาเนี่ยเนี่ยทุกวันนี้พอพี่ใช้นะดูสิถุงใต้ตาพี่ไม่มีเลยอ่ะไม่มีถุงใต้ตาเลยนะมีแต่คนแบบว่าโอ๊ย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ค่ะ
สงสัยว่าแบบอะไรยังไงนี่เผลอร้อยไหมสู้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วจะบอกว่า
นะ
จริง
ซึมไวมากนะคะ
จริง
เพราะว่าถ้าร้อยไหมเนี่ยมองใกล้ๆจะรู้ว่ามันจะแบบหน้ามันจะตึงๆอ่ะ
เพราะว่าผิวมันแข็งแรง มันจะแปลกๆไหมพี่ว่าเออ
ใช่แต่ว่านี่คือแบบหน้าเป็นธรรมชาติคือรู้
ใช
พี่ต้อมเวลาจะทำสีหน้าหรือว่าจะพูดเนี่ย
่
พี่ต้อมจะมาเต็ม
อ่าสามารถ ใช่ไป
อ่
อืม
ได้หมดอืม
าใช่ไหมคะและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าประหยัดมากๆ
ใช่
ค่ะ
ด้วยเนื้อครีมที่เข้มข้นของเรา ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้นะคะใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะใช้บริเวณริ้วรอยร่องลึกต่างๆนะคะ
ขีดเลย
รับรองใช่รับรองว่า
ล่องแก้มเอ่ย
ว่าริ้วรอยร่องลึกของคุณเนี่ยจะหายไปภายในเวลาสักประมาณสัก ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ไม่ต้องถึงสองเดือนละค่ะ
พี่ต้อม อย่างที่
นะ
อา
บอกไปนะคะว่าเป็นเซลล์รักษาเซลล์คุณผู้
ค่ะ
ใช่
ชมลองนึกง่ายๆนะคะจิ้งจกหางขาด
อ่าใช่
เออ
ออกมาได้ยังไงเพราะเขามีเซลล์สร้างเซลล์ไงใช่
ยังออกมาได้เลย ค่ะ
นั่นแหละคือการทำงานจะคล้ายๆกันนะคะ
ไหม
เดี๋ยวเรามี
อืม
วี ดี อาร์ ของจิ้งจกมาให้ดู ว่า
จริง
ค่ะ
เมื่อเวลาเขาหางเขาขาดแล้วเนี่ย เขาสามารถสร้างเซลล์ใหม่ตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไงกระบวนการทำงานจะคล้ายๆกันเลยนะคะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะและนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเคล็ดลับวิธีการดูแลสภาพผิวหน้านะคะ
ค่ะ
ของดาราสาวที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเรารู้จักกันมายาวนานมาก
โอ้โหยังใช้เห็นไหม ยังใช้คำว่าสาวได้เนาะ
คือต้องขออนุญาตเลยนะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมีผิวหน้าดูอ่อนวัยวันนี้โปรโมชั่นของ U-Shopping ที วี ของเรา ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลดไปกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จัดเต็ม
อันนี้พี่ต้อม
ว้าว
ใช่ค่ะ
ถึงขั้นแบบ เอ๊ะทำไมลดได้ขนาดนี้
ต้องเรียกว่าต่ำกว่าทุนเลยนะมาทั้งทีก็ต้องมี
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นที่มันต้องพิเศษสุดไม่งั้นไม่มานะคะ
ใช่นะคะ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมนะคะ ไป search ดูได้เลยนะคะ Doctor's Care ของเกาหลีเนี่ย ราคาเนี่ย แปดหมื่นกว่าวอนนะคะ
ใช่
ใช่ไหมแต่ไทยเราเนี่ยคือเป็นช่วงประชาสัมพันธ์ไง
เฉพาะ อันนั้นแปดหมื่นกว่าวอนนี่ต่อต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งชิ้นนะคะ
ต่อหนึ่งชิ้นใช
แต่อันเนี้ย่วันนี้โปรโมชั่นถึงสามชิ้นด้วยกันนะคะ
ค่ะ
และราคาเต็มเนี่ยสูงถึง
ค่ะ
เก้าพัน กว่า
เก้าพันสี่ร้อย
แต่เราไม่ขาย
ค่ะ
เราขายเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้นค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าขอย้ำ
ค่ะ
สามสิบ สายแรกนะคะ คุณผู้ชมจะได้นี้เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะคะวิธีดูแลบำรุงผิวหน้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม
ค่ะ
แปด สัปดาห์และรวมไปถึงค่ะ
อ่า
Lifting Serum และครีมนะคะ ทั้งหมดนี้อย่างที่เราบอกไปราคา
ค่ะ
เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าราคานี้คุณหาที่ไหนไม่ได้แล้ว มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ในราคา
ค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าจำกัด สามสิบ สายแรกเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรีบแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าความสวยเริ่มต้นที่คุณเองนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งอย่างอื่นพึ่งตัวเราเอง่นี่แหละนะ
ใช
ค่ะ
คะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดสวยของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ต้อมค่
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ค่
เรียกได้
คะ ขอบคุณ
ะ
ว่านะคะ มามอบผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมแฟนรายการของเราด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับครั้งหน้าค่ะ
ค่ะ
U-Shopping ที วี ของเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมาฝากอีกนั้น ต้องติดตามชมกันให้ดีนะคะ วันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ U-Shopping ที วี เลือกสิ่งที่ใช่
ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก U Shopping ที
เลือก U Shopping ทีวี
วี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ